สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นกล้าในเกม Garena Free Fire นะครับ ก็ก่อนอื่นฝากคนดูกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะผมหรือจะกดคอมเมนต์ก็ได้นะครับ วันนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมใหม่เข้ามานะผมคู่หูเพลิงพินาศนั่นเองนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคนดูจะเอาของทุกชิ้นนะครับผมมันจะใช้โทเค็นทั้งหมดนะครับผมแปดร้อยสามสิบสี่โทเค็นนั่นเองนะครับผมในกิจกรรมของมันมีอะไรบ้างครับพี่ก้าชุดผู้ชายครับนี่ หนึ่งเซตนะครับผมสองร้อยห้าสิบเก้าโทเค็นนะครับผมแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับผมทุกคนนี่บอมบัมเหมือนกันเลย อย่างที่ผมทุกคนนะแล้วชุดมันจะเปลี่ยนได้ด้วยเห็นปะเนี่ยแล้วก็มีไอวอลนะครับไอวอลเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีขึ้นมาด้วยเป็นแบบนี้มีไฟนะครับผมแล้วก็มีคาตานะนะครับผมทุกคนนะจะมาแบบเดียวกันเลยเห็นไหมมาเท่ขึ้นแล้วก็กระเป๋าอาจจะดูเงียบๆแต่พอแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บนี่ไงเปลี่ยนเลยผมทุกคนนะแล้วก็จะมีในส่วนของ airboard นั่นเองนะครับผมทุกคนอย่างเท่นะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มล่าทุกชิ้นนะครับผมทุกคนนะดูที่แปดร้อยกว่าโทเค็นเนี่ยเราจะได้หรือเปล่าตอนนี้ผมมีอยู่สี่ร้อยกว่าโทเค็นเลยนะเพราะว่าพอดีผมเก็บมาไงเก็บสะสมมาไง แต่ไม่คิดว่ามันจะมาเยอะขนาดนี้โอ้โห ผมว่าอันนี้น่าจะสูตรนี้น่าจะเค็มปี ไปต่อ ไปต่อ อะไรอะ คาตานะมาแล้วเว้ยเอ้ย airboard สองชิ้นเลยนะครับผมทุกคนถือว่าเอาเรื่องนะครับน้องๆสวมใส่เลยถ้าว่างจริงนี่เราก็น่าจะแลกได้แล้วนะครับผมทุกคนนะ มันขาดอีกแค่เท่าไหร่เอง เอาอีก เอาอีก เอาอีกดูที่มันจะออกไหมรางวัล มันออกมาสองชิ้นเลยอ่ะ ผมไม่ออกแล้วคนดู น่าจะเกลือแล้ว ผมว่าเราควรพอแล้วเราน่าจะแลกได้แล้วแหละ ว้า ยังไงเฮ้ยนักล่ารอยยิ้มกูนี่หว่าอีกสักทีหนึ่งพอละ อืมพออุ้ยร้อยโทเค็นเมื่อกี้ ร้อยโทเค็นออกมานะครับผมเมื่อกี้พอเราได้เก็บโทเค็นเอาไว้อีกนะครับผมทุกคนครับ โอ้เอาเรื่องจัดแลกก่อนเลยฮะ บึ้ม บึ้ม อย่างเท่อะ ว้า หล่อเหลาเอาการเปิดใช้งานเลยสวมใส่เลยพี่ก็ชุดผู้หญิงชุดผู้หญิงควรแลกไหมคนดูแลกไปด้วยกันแลกหมดอะเราอะเราของแท้อยู่แล้วเราเอาหมดอะเราบอกแล้วไงรอบเนี้ย เราเป็นของจริงอยู่แล้วไอ้วงไอ้วอลก็เอาครับเอาหมดครับผมทุกคนนะ นี่สวมใส่เอาหมด กระโปรงกระเป๋าก็เอาหมดครับเอาทั้งเซตจ้ารอบนี้เอาทั้งเซตจ้า กูยังเหลือโทเค็นตั้งร้อยห้าสิบผมทุกคนครับพอดีมันดวงดีไงมันมาได้ร้อยโทเค็นตอนหลังไงผมทุกคน
Don't blink. The show's about to begin.
อย่าง เท่เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเกมนะครับคือเพชรเนี่ยมันสรุปให้ไม่ได้หรอกว่าเราจะหมดกี่เพชรนะครับผมเพราะว่าเลปิก้ามีแล้วสี่ร้อยกว่าโทเค็นเนี่ยแต่เอาเป็นว่าเราได้มาครบหมดแล้วนะครับผมทุกคนเพื่อนๆก็ดูเอาว่ามันเกลือ
Don't blink.
หรือไม่เกลือร้อยโทเค็นก็มีออกรางวัลก็มีออกมานะครับผมเราได้มาสองชิ้นนะครับผมทุกคนมาแล้วครับตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้แล้วครับผมเดี๋ยวพี่ก้าจะฟันทุกคนดูคาตานะก่อนนี่
The show's about to begin.
คาตานะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีแค่รูปร่างของมันนะครับผมทุกคนนะแต่ผมชอบ airboard มันนะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูฮะ จู้มาแล้วจ้าผมทุกคนฮะนี่เป็นไงชุดของมันอย่างเท่ผมชอบนะไอ้สีดำเนี่ยผมว่ามันเท่ดีฮะด้านไอ้ด้านหน้านะด้านหลังมีไฟนิดนึงครับนี่คือ airboard ของมันนะครับผมทุกคนนะเป็นไงเป็นลายไฟมาแบบนี้เลยนะผมแล้วมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนะครับผมใครที่ว่าชอบก็จัดได้นะ airboard อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มแล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะผมว่าเฮ้ยชุดมันเป็นยังไงบ้างพวกเอฟเฟกต์แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ยิงกันนะครับบรึมนี่ให้ทุกคนดูก่อนลองวิ่งทุกคนดูเวลาวิ่งมันจะมีเอฟเฟกต์นะผมซึ่งมันก็จะเปลี่ยนสีชุดเรานั่นเองนะครับผมทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะผมเวลาเราวิ่งนะครับผมแต่ถ้าเราหยุดอยู่ที่เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมทุกคนฟึบฟับเปลี่ยนได้แล้วมั้งก้านานไม่แน่เขาดูมันก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วนะครับผมทุกคนเวลาเรายิงได้หรือว่ายิงล้มก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นเหมือนกันนะครับพี่อย่าเพิ่งรีบตุยกันหมดนะรอผมก่อนให้ผมได้รีวิวบ้าง ไอ้คาตานะไปอยู่ไหนหมดเอามาให้ผมรีวิวหน่อยได้ไหม ของแต่งปืน patch นี้จะหายากนิดนึงนะครับผมถ้าคุณไม่มีค้อนนะแต่ข้อเสียของค้อนคือค้อนมันจะตีอัปเกรดปุ๊บมันจะถอดของแต่งไม่ได้นะครับผมทุกคนและปืนบางปืนเนี่ยมันก็จะตีค้อนไม่ได้ด้วยนะครับผมค้อนคืออะไรพี่ก้าค้อนคือไอเทมเสริมอันใหม่นะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมนี่ถ้าผมตีค้อนเข้าไปนะครับผมที่ตัวนี้นะ นี่ เอ ซี แปดสิบปุ๊บของแต่งก็จะมาเลยท้ายลั่นต่างๆเห็นปะครบเซตเลย เนี่ยแบบนี้เลย ก็คือพร้อมลั่นเลยครับผมทุกคนแต่ข้อเสียคือมันมาเก็บเสียงมาด้วยไงมันถอดไม่ได้คือบางทีผมไม่ชอบการใส่เก็บเสียงอะ แต่พวกตระกูลปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม สองสี่เก้า ปืน AirDrop อะไรต่างๆคือมันจะตีค้อนไม่ได้นะครับปืนพวกนั้นจะเป็นปืนพิเศษที่ว่ากระสุนไม่จำกัดหรือจะเป็นปืนในตู้แดงนี้ก็ไม่ได้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวไว้ไว้ก็ดูบึ้มนี่คือไอ้วอลของมันนะผมด้านข้างจะต่ำหน่อยตรงด้านหน้าเนี่ยคือเออด้านไอ้ไอ้ด้านตรงกลางจะสูงขึ้นนะครับผมทุกคน นี่ให้ดูด้านหน้าครับเป็นไง ชอบกันเปล่าลองจอยดูนะ รอยร้าวจะมองเห็นเป็นลาวาชัดเจนเลยนะครับผมด้านหลังก็เห็นชัดเจนเป็นสีเขียวนะครับผมเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไปเราไปไล่คิวกันเลยดีกว่าครับผมทุกคนอุ้ยมีเหรียญว่ะเหรียญห้าร้อย drop เยอะมากนะครับผมเจอโคตรบ่อย เฮ้ยคนอย่าเพิ่งตุยหมดสิเฮ้ยนี่ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยพี่ผมเข้ามารีวิวเมื่อวานคุณดูได้ดูคลิปปะโอ้โหเมื่อวานได้แชมป์แบบกำลังรีวิวอยู่แล้วก็ได้แชมป์มาคนดูงงกันไปหมดแต่ผมแนะนำนะปืนเนี่ยแนะนำปืนใน drop เนี่ยน่าเล่นนะครับกระสุนไม่จำกัด เอ็ม สอง สี่กง เอ็ม สอง สี่เก้า นะผมก๊อตเลยนะฮะ ไอ้ตู้คลังแสงนี่ไม่น่าเปิดเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้เราเปิดเลยครับผมทุกคนต่อให้คุณอัปเกรดมันก็เป็นปืนธรรมดาที่อัพเวลสามเฉยๆอะ พวกปืนใน drop มันไม่มีแล้วในคลังแสงเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วอุ๊ยด้านซ้ายมีคนฮะ ฮันแน่ นั่นแน่หวานเจี๊ยบมีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมาอ๋อมันจะเป็นมังกรบินตรงหัวไหล่นะครับไปดูเห็นป่ะเมื่อกี้นั่นแหละเอฟเฟกต์ของมันนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู airdrop หาปืนโกงๆมาเล่นอีกสักรอบนะครับผมสรุปมัวแต่หาของแชมป์อีกนี่ฮานะ
Double kill.
ขับรถมาไอ้น้องจะมาหาพี่หวานดิอย่างเงี้ย หวานเลยดิ พี่โหลดอยู่ก่อนไอ้น้องขอร้องอย่ามายุ่ง ฟาร์เอ ดับเบิลยู วาย อันแน่ เอ็งยิงบ้านพี่เหรอไอ้หนุ่มฮะ โทษทีว่ะ
Triple kill.
ทันเรื่องเองนะช่วยไม่ได้นะ อุ้ยหลังคานู้น เห็นแล้วเมื่อกี้มันโดดอยู่ฮะตัวนี้ฮะ เจ็บดิเจ็บดิ โทษ
Quadra kill.
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
โทษ
Dominating.
โทษ สั้นๆเลยโทษอยากเจอ เอ ดับเบิลยู พีไอ้น้อง กระสุนพี่ไม่จำกัดซะด้วยดิ พี่ยิงได้เรื่อยๆอ่ะทั้งวันน่ะ
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
ธรรมดามันก็เดือดหน่อยแหละพี่เอ้ยอุ๊ย แม่ง ทะลึ่งบ้องอันนี้อยู่บนหลังคา โผล่ไหม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้ขวายิง พอแล้วแม่งเหนื่อย โอ้โห ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมทุกคนนะ ชุดของมันก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมเวลาเราวิ่งนะครับผมทุกคนก็จะศัตรูนะผมยิงศัตรูล้มนะผมแล้วก็เอฟเฟกต์เปลี่ยนสีนะผมซึ่งก็จะมีแค่นี้เลยนะครับผมทุกคนนะในส่วน ice wall พิก้าก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนะผมใครที่ชอบก็สามารถเข้ามาสุ่มมันได้นะผมก็ผมสุ่มมาก็หมดไปไม่เยอะนะผมได้มาทั้งเซตเลยนะครับผมเพื่อนๆครับโอเควันนี้พิก้าขอตัวกราบลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะผมวันนี้ก็สวัสดีครับใครอยากดู stream ผมก็เข้ามาดูได้นะครับผมนะช่องใน TikTok ของพี่ก้านั่นเองนะครับผมทุกคนวันนี้ก็สวัสดีจ้า